คันสิได้กินมันก็บ่ยากเด้ล่ะพี่น้อง คันสิได้กินมันก็บ่ยาก โอ้ย อยากเฒ่าพุ้นล่ะนี่ โอ้ย เห็นกันบัดเฒ่าเนาะ เห็นกันบัดเฒ่า แต่บ่ทันเฒ่าคือบ่พ้อเนาะ พี่น้องขา เห็นกันบัดเฒ่าเด้อ จักมันอีหยังกินมึงเนี่ยพุ้น ดอกนี้ก็สวยค่ะ โอ้ย ดอกใหญ่ โอ้ ขามันน่าจะยาว ก็จักเป็นหยังกิน จักเป็นหยังกิน โอ้ย ได้แกงหนึ่งพี่น้องคะ ได้แกงหนึ่งค่ะ ได้แกงหนึ่ง